ดีจ้า พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน สำบายดี มื้อนี้แม่น้องซากุระก็บ่มีหยังหลายจ้า มาเบิ่งวิถีเมืองฝรั่งเศสน้ำมันแพงจ้า ก็เลยได้ไปซื้อเนื้อหมูมา ตัดเอามันมันออกได้หลายคัก ก็เลยสิมาเจียวไอ้น้ำมันไว้ คือจั่งสมัยเก่าแม่จ้า สมัยตาพ่อตาแม่ ตาปู่ตาย่าพาเฮ็ดเนาะจ้าเนาะ เอามันหมูมาเจียว เอาน้ำมันไว้ใช้ นี่ก็สิเฮ็ดแบบเดียวกันล่ะจ้า เพราะว่าน้ำมันแพงแพง ขวดหนึ่งนี่ โอ้ยตาย แค่ลิตรเดียวเด้อจ้า ขวดบักแพงหนึ่ง แต่ว่าเกือบจะ 3 ยูโร 69 ประมาณนี้จ้า 3 ยูโร 69 เนาะจ้า ก็คิดเป็นบ้านเฮาก็สิบ่แม่นขวดละ 200 กว่าพุ้นบ่จ้า ลิตรหนึ่ง นี่ก็เลยได้หมูมา มีมันมันหลาย ก็เลยจัดไปจ้า มาเฮ็ดน้ำมันไว้ใช้เนาะจ้าเนาะ ดีกว่ามันสิถิ่มซื่อๆ ตาพ่อตาแม่ตาปู่ตาย่าเฮาพาเฮ็ด เฮาก็เฮ็ดแบบเดียวกันกับเพิ่นไว้เนาะจ้า พุ้นล่ะ น้ำมันก็ได้หลายอยู่เด้นี่ เห็นบ่จ้า อ่ะ ก็จัดการไปเนาะจ้าเนาะ ส่วนนี้เฮาก็ว่าสิ หนังมันฉันว่าก็สิเฮ็ดไว้ เอาไปต้มแล้วมาเฮ็ดเป็นกากหมู นี่ขาหมูก็สิเฮ็ดพะโล้จ้า กำลังต้มไข่ไว้อยู่นั่น ได้เนื้อหลายอยู่จ้า เนื้อมันถูกก็เลยฟ้าวซื้อไว้จ้า เบิ่งพุ้นล่ะ ฉันก็ต้มไข่ไว้อยู่จ้า เฮาก็มาเฮ็ดตัวนี้เนาะจ้าเนาะ นี่จ้า ต้มไข่ไก่สิเฮ็ดพะโล้ขาหมูจ้า โอ้ย พุ้นแม่ ไฟแดงๆ เป็นตาจี่ข้าวแซ่บแท้ว่า เดี๋ยวสิจี่ข้าวจี่กินอยู่ดอก มีข้าวเหนียวอยู่ นึ่งข้าวไว้ก่อน เดี๋ยวให้ตัวนี้มันเบิดก่อนเนาะจ้าเนาะ ให้มันเป็นถ่านก่อน ค่อยสิมาจี่ข้าวจี่กินพุ้นล่ะ โอ้ย ไฟแดงใจวาย จี่ข้าวจี่แซ่บนั่นแหม นี่จ้า วิถีคนบ้านนอกอยู่เมืองฝรั่ง ใส่ไฟต้มเอาจ้า หมู่หนึ่งก็ใส่เตาแก๊สคือกันล่ะจ้า แต่ว่าเฮาก็สิประหยัดอีกอย่างหนึ่งเนาะจ้าเนาะ ฉันก็เลยมาใส่ไฟนำ มันจะได้ประหยัดแก๊สเนาะจ้า แก๊สถังละ 41 ยูโรพุ้นจ้า 13 กิโล แก๊สก็แพงแพง โอ้ย ได้หลายอยู่จ้าน้ำมัน อ่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ เนาะจ้าเนาะ นี่แหละจ้าวิถีเมืองฝรั่งเศส เบิ่ง นึ่งข้าวเหนียวก็จั่งซี้ล่ะจ้านี่ กำลังฮ้อนหุ่มๆ ก็นึ่งข้าวเหนียวไปนำ สิพอดีไปจี่ข้าวจี่กิน อู้ย น่าสิมีบองปลาแดกเนาะ มีบองปลาแดกอย่างแซ่บเลยเด้อเนี่ย เพราะว่าหวดฉันนี่มัน ไอ้ลูกชายเขาอันนั้น ให้เขาเบิ่งให้ เขาคาแต่เบิ่งแต่มือถือ เอาไปเอามาไฟไหม้หม้อจ้า หวดไหม้ซั่นตั๊วจ้า ก้นหวดไหม้เบิด ฉันก็เลยจำเป็นที่ต้องตัดทิ้ง ก็ตัดทิ้งไง พี่น้อง เห็นบ่ <laughs> แต่เสียดายจังหยังนี่ ฉันก็ตัดทิ้ง ทีนี้บ่มีหวดข้าว นึ่งข้าวบาด ก็เลยได้นึ่งจั่งซี้เอาละจ้า นึ่งจั่งซี้ก็ได้กินอยู่ดอก ประทังไป เดี๋ยวฉันก็สิกลับไทยแล้ว ก็ค่อยไปเอาอยู่เมืองไทยมาจ้า ย้านอยู่เด้นี่ ย้านอยู่ ย้านมันน้ำมันมันกระเด็นใส่ อยู่ไกลๆ จั่งซี้ บ่มีหยังเด้จ้า <laughs> นี่ละจ้า อยู่ไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางใดประหยัดก็ประหยัดจ้า ก็ซื้อบ้านอันหลังที่สอง เฮาก็สิซื้อ ก็เลยว่า โอ้ย ต้องประหยัดเงินแล้วเด้ บ้านซะดอก เพราะว่าจั่งใดก็สิมาเปิดร้านของเจ้าของนำ ก็สิได้เอาเงินมาสร้างร้าน สร้างอันก่อสร้างบ้าน อัน เขาเอิ้นหยัง ร้านอันห้องครัวแม่จ้า ต้องมาเอาก่อสร้างอีก สิได้ใช้เงินอีกซะดอก โอ้ย บ่ไหวเด้ ขวดน้ำมันแพงปานนี้ซะดอก พอดีได้หมูมา ซื้อหมูมาหลาย หั่นออกไปออกมา เอา มันก็หลายอยู่นี่ดา ก็ได้หลายอยู่ มาเกี่ยวเอาน้ำมันไว้ใช้ดีกว่า ก็สิได้ประหยัดไปอยู่เด้นี่ สิได้ผู้เดียว สิบ่ได้ 2 ลิตรอยู่บ่จ้า น้ำมันน่ะนะ นั่นน่ะ เฮาก็สิได้ประหยัดไปอีกแบบเด้ ทางใดประหยัดได้ก็ประหยัดเนาะค่ะ แม่นบ่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นะ นี่ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ เนาะจ้าเนาะ จักหน่อยก็ผักก็สิออกแล้วจ้า ก็สิไปหาเก็บผักเก็บหมี่มากิน ผักอัน ฉันเห็นมันมีผักอัน เขาเอิ้นอิหยังที่ว่าอันเขาเจ้าอันเอามาแกงอันผักขี้เหล็กแม่จ้า ฉันสิไปหาเก็บอยู่ ฉันเห็นมันออกมาแล้ว เริ่มออกแล้ว นี่แหละ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงานกะจั่งซี้ล่ะจ้า งอกๆ แงกๆ ไป เดี๋ยวสักหน่อยก็ไปทำความสะอาดบ้าน 4 โมงครึ่งก็ไปรับลูกที่โรงเรียน วนเวียนอยู่จั่งซี้ล่ะจ้า ถ่าจักหน่อยเนาะบัดนี้จ้า เฮ้ย อย่างมากก็ 2 ลิตรอยู่เด้ เห็นว่าก็เลย อ่ะ ไปเฮ็ดแนวอื่นต่อจ้า แค่นี้แหละจ้า สวัสดีจ้า